ดูสิว่าสวยหรือเปล่า สั่งมาหลายเจ้าจำไม่ได้ กาวดีมากเลย ยอดเยี่ยมมาก ถูก รอเวลาส่งอาจจะนานไปนิดนะครับ ก็อุดหนุน ซองก็เป็นแบบการกระแทกมา สีสวยโหได้ทุกสีตามที่สั่งเลย โอเคสวยมากเลย สั่งปลอกคอมาให้ น้องแมวนะครับ ก็ สั่งไปแล้ว ถูกใจสงสัยต้องสั่งอีกแน่เลยนะครับ1,000ไม่กี่บาทนะครับ กี่บาทก็สวยมากเลยแล้ว ผมเลี้ยงก็เป็น น้องแมวตัวเมียด้วย นะครับเขาแมวเป็นแมวจรเขามาขออยู่ด้วยนะครับแล้วก็ลูกอีกตัวหนึ่ง มาขออยู่แล้วก็มีหมา ที่เป็นน้องหมาจร ก็ตอนนี้ก็ ตายหมด นะครับป่วย ก็เหลืออยู่ตัวเดียว นะครับไม่รู้จะมีจรมาอีกไหม ก็สวยดีนะครับก็เลยสั่งมาไว้ให้ น้องแมวซะหน่อย ข้างในเป็นยังไง แกะยังไงเนี่ย เดี๋ยวสีไหนนอกที่จะแกะ สีนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ วันนี้ก็จะหยอดยาให้เลยแล้วก็ใส่ ปลอกคอให้ นะ จะได้กลายเป็นแมวที่มีเจ้าของ เป็นแมวผู้ดีที สีนี้ก็สวยดี แกะยากจัง แกะผิดด้าน สีนี้ก็สวย ถ้าใส่แมวตัวผู้ก็ จะกลายเป็นแมวกระเทยไปเลย นี่สำหรับแมวนะครับน้องแมว สวยดีนะครับ น่าจะได้อุดหนุนกันอีก มันจะมี จรมาหาอีกหรือเปล่าไม่รู้พักหลังนี่ก็เห็นมาอยู่ด้วย สวัสดีครับโอเคสวยงามมากคุ้มค่าครับของคนไทย เอาผมจะไป รีวิวที่ร้านให้นะครับ